บอกได้คำเดียวเลยว่าเล่นใหญ่มากพ่อ น็อตวิศรุตเหมาโรงหนังให้พนักงานที่โรงงานมา ดูหนังที่ภรรยาคนสวยแสดง ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นหนุ่มหล่อหน้าตี๋ นักธุรกิจชื่อดังสำหรับน็อตวิศรุต และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าน็อตวิศรุตได้แต่งงานกับชมพู่อารยา และมีโซ่ทองคล้องใจเป็นทายาทหมื่นล้าน3 คน โดยตั้งชื่อว่าน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล และล่าสุดน็อตวิศรุตทายาทหมื่นล้านก็ทำฮือฮาไม่น้อยเมื่อเขานั้นได้เหมาโรงหนัง ให้พนักงานที่โรงงานมาดูภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love Long Live Love ที่ชมพู่อารยาเล่น ซึ่งล่าสุดภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีรายได้ทะลุ 70 ล้านแล้วอีกด้วย